ไม่ว่าเพื่อนๆจะให้มันสร้างรูปแบบไหน หรือว่าจะให้มันตอบคำถามอธิบายเกี่ยวกับรูปนั้นๆที่เราถามมัน ก็สามารถใช้เจ้าแอปพลิเคชัน AI ตัวนี้ทำทุกอย่างเกี่ยวกับรูปภาพได้หมดเลยครับ วิธีการใช้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีใช้เจ้าแอปพลิเคชัน ImageChat นั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ImageChat ได้ใน Google Play Store ครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลยครับ เรามาเริ่มเข้าใช้งานเลยครับ เข้าใช้งานครั้งแรกเราจะอยู่ที่หน้านี้นะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม Skip ที่อยู่ทางมุมซ้ายล่างได้เลยครับ จากนั้นเราจะอยู่ที่หน้าลงชื่อเข้าใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับ ซึ่งมีวิธีการลงชื่อด้วยกันหลายช่องทางนะครับ แต่ที่นายตึ๋งหนืดรู้สึกว่ามันเสถียรที่สุดก็คือลงชื่อเข้าใช้ผ่านบัญชี Gmail ของเรานั่นเองนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ปุ่ม Google ได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลือกบัญชี Gmail ที่เราต้องการลงชื่อเข้าใช้นะครับ ผมจะเลือกเป็นบัญชีนี้นะครับ จากนั้นมันจะทำการลงชื่อเข้าใช้แบบอัตโนมัตินะครับ และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อมาจะอยู่ที่หน้านี้ให้เรากดที่ปุ่มสีม่วงนี้ได้เลย จากนั้นจะมีเมนู pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ให้เราอนุญาตทั้งหมดเลยครับ ต่อมาจะอยู่ที่หน้าขออนุญาตเข้าถึงคลังรูปนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มสีม่วงได้เลย แล้วพอมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เราเลือกอนุญาตทั้งหมดนะครับ หลังจากที่เราอนุญาตทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ มันจะอยู่ที่หน้านี้นะครับ จะอยู่ที่กล้องหลังของเรานะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเราสามารถเอารูปในคลังรูปไปถาม AI หรือว่าจะถ่ายรูปสดๆแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปใช้งานนะครับ อยากให้เพื่อนๆไปตั้งค่าภาษาที่เมนูโปรไฟล์ที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างกันก่อนนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาที่โปรไฟล์แล้วนะครับ ให้เข้าไปต่อที่หัวข้อ Chat Language นะครับ เลือกเข้าไปได้เลย ตรงนี้ให้เราเข้ามาเซตภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยก็จะอยู่ด้านล่างหน่อยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ กดเลือกเข้าไปได้เลย เรียบร้อยครับ เลือกเป็นภาษาไทยเสร็จแล้ว กดที่ปุ่มเซฟที่อยู่ด้านล่างนะครับ ต่อไปนี้เนี่ยทาง AI จะคุยกับเราแบบภาษาไทยแล้วนะครับ ตรงนี้การใช้งานมีด้วยกัน 2 ฟังก์ชันครับ เราจะใช้กล้องจากมือถือของเราถ่ายรูปสิ่งที่เราเห็นแล้วอยากถาม AI ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะเข้าไปแชทกับ AI เลยก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราอยากใช้งานหัวข้อไหนก็สามารถเลือกเข้าไปได้เลยครับ อย่างเช่นหัวข้อแรกให้มันสร้างรูปมาจากข้อความของเรานั่นเองนะครับ ลองเลือกเข้าไปดูนะ อย่างตรงนี้ผมจะลองพิมพ์ว่า ขอรูปกะเพราไก่ไข่ดาว แล้วก็กดส่งเลยครับ ดูความเข้าใจของมันนะครับ ไก่กับไข่ดาว <laughs> มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเนี่ย AI เรียนรู้ได้เก่งแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่งรูปเข้าไปนะครับ แล้วถามมันดูนะครับ ใส่รูปนี้แล้วก็พิมพ์ถามมันนะครับ วิธีทำอาหารในรูปนี้ เพื่อนๆครับมันตอบได้จริงๆนะครับ มันบอกว่าในรูปของเราเนี่ยน่าจะเป็นกุ้งปรุงด้วยมะเขือเทศพริกแดงอะไรแบบนี้นะครับ มันตอบตามที่มันจะเข้าใจได้นะครับ แต่บางทีตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่รู้จักกุ้งแช่น้ำปลานั่นเองนะครับ มาดูในหัวข้ออื่นๆกันบ้างนะครับ อย่างในหัวข้อที่2เนี่ยมันจะเป็น Portrait Style นะครับ ก็คือแก้ไขรูปของเรานั่นเอง ลองกดเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำรูปของเรามาแต่งตามรูปแบบต่างๆ ในหัวข้อนี้ได้นะครับ ซึ่งเราก็แค่มากดที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วไปที่แกลเลอรี่ของเรานะครับ พอเราเข้ามาในคลังรูปแล้วนะครับ เราก็เลือกรูปของเราที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ ผมเลือกเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นเราก็ใส่คำสั่งนะครับ เปลี่ยนรูปนี้เป็นการ์ตูน แล้วก็กดส่งเลย แล้วมันก็เปลี่ยนให้เราได้จริงๆครับ ดูรูปที่ AI มันทำขึ้นมานะครับ เออ มันเป็นหน้าผมจริงๆเว้ย ซึ่งรูปที่เราได้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถบันทึกลงมาในเครื่องได้นะครับ โดยการกดที่ลูกศรเล็กๆ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ มันก็จะบันทึกเข้ามาในแกลเลอรี่แล้วนะครับ ซึ่งเจ้าแอป ImageChat ตัวนี้เนี่ยยังมีอะไรหลายอย่างให้เราได้เล่นเยอะมากๆจริง ๆ นะครับ และนี่ก็คือแอปพลิเคชันดีๆ ที่นายตึ๋งหนืดเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ